สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเรามาแกะให้ดูกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ช็อปบ่อย <laughs> ก็พอดีซื้อ GoPro มาฮะก็เลยเอามา เอ่อ ติดฟิล์มฮะอันนี้เป็นภาพถ่ายกับ GoPro นะฮะจะได้ไม่มีปัญหาว่าภาพสั่นกันอีกแล้วนะฮะอันนี้ก็พอดีมาติดฟิล์ม GoPro นะฮะซื้อมาติดเองเลยฮะโอ้ซื้อมาแล้ว เขาแพ็คมาอย่างเงี้ยฮะอย่างที่เห็นนะเสียวมากเลยนะฮะว่าจะพังไหมเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าพังหรือไม่พังไปฟังเสียงในฟิล์มครับ
โอ้ สุดยอด แพ็คดีมากเลยอะ แพ็คใส่กล่องมาให้ดีอย่างดีไม่งั้นนะ ผมจะเสียวเลยใส่ฟิล์มมามันจะมันจะพังไหมนี่แน่
โอเคนะครับเสียวเหมือนกันนะครับแหมใส่มากันอย่างนี้ <laughs> ใครจะไม่เสียวนะฮะโอ้แต่ดีมากเลยนะฮะเขาใส่กล่องขนาดเล็กมาให้นะฮะโอ้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงในฟิล์มต่อครับ
โอเคน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแหละ ดูเขาแพ็คมาเดี๋ยวนี่เป็นแพ็คมืออาชีพมาก นี่ใช้สมาธินิดนึงปิดก่อน นี่ขอดูข้างในก่อนว่ามันจะมีปัญหาอะไรมันตัวนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วผมดูทรงแล้วว่าเขาแพ็คมาดีมากเลย เขาแยกเขาแยกชิ้นมาเลยอะ
โอเคนะครับเขาก็แพ็คมาได้เยี่ยมมากเลยครับสำหรับผู้ขายคนนี้นะครับแนะนำเลยครับแต่ก็จำร้านไม่ได้ <laughs> แล้วนะเดี๋ยว เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าผมไม่ลืมผมจะไปเอา เอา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 ชื่อร้านมาให้ดูก็แล้วกันเนาะอ่าอันนี้ก็มีพวกเอ่อเขาเรียกสติ๊กเกอร์อะไรมาให้ด้วยนะแล้วก็มีไอ้พวกเขาเรียกว่า
ใช้สติกเกอร์
ตัวทำความสะอาดที่เป็นสีเขียวกับสีชมพูนะครับก็ใช้ทำความสะอาด ตัว กระจกก่อนนะส่วนวิธีการติดก็ไม่ได้ยากอะไรครับพอดีอ่าดูเอาจาก YouTube แล้วก็ติดตาม YouTube ก็ทำได้นะครับผมก็ทำแบบตาม YouTube มาเหมือนกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็จบไว้เพียงแค่นี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ